ดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามาดูแต้มรวม3ตัวบนนะคะ2สูตรชนนะคะเพื่อนๆสูตรใหม่ทั้งคู่นะคะ เราจะมาเริ่มกันที่นะคะ งวดออก761นะคะ ชนของเราได้2495นะคะ7บวก6บวก1ก็ได้14เข้าแต้ม4แบบนี้นะคะเพื่อนๆงวดต่อมาเราได้578นะคะ ผลสลากออก258นะคะ เข้าแต้ม5นะคะ งวดต่อมานะคะ ผลสลากออก235นะคะก็ได้แต้ม0นะคะคือแต้ม10นะคะเอาแต่ท้ายมันนะคะ งวดต่อมาเราออก064 6กับ8ได้4ก็เข้าแต้ม4นะคะ งวดต่อมา159 5กับ9เป็น4เป็น5กับตัวนี้นะคะเข้าที่แต้ม5นะคะ เพื่อนๆท่านใดชอบแต้มนะคะหรือทำไม่เป็นนะคะ ก็ฟังตอนแอดอธิบายนะคะ ผิดถูกก็ขออภัยไว้ณที่นี้เพราะเราทำตามสูตรนะคะนี่คือสูตรใหม่ทั้งหมดนะคะ งวดต่อมาผลสลากของเราออก308นะคะ3บวก0ได้3บวก8ได้1 11ก็เป็น1นะคะ งวดต่อมาผลสลากของเราออก597นะคะ6 9บวก7ได้6บวก5ได้11ก็เข้าแต้ม1แบบนี้นะคะ งวดต่อมาออก905นะคะ9บวก5ได้14เข้าแต้ม4แบบนี้นะคะ งวดถัดมาออก867 6กับ7เป็น13บวก8เป็น21ก็เข้าแต้ม1แบบนี้นะคะ งวดสดๆร้อนๆที่ผ่านมานะคะผลสลากออก618นะคะ9กับ6เป็น15นะคะก็เข้าแต้ม5แบบนี้นะคะ งวดวันที่16เมษายนพ.ศ. 2565นะคะ ที่จะถึงนี้แต้มรวมของเราชนกันที่0 2 3 6 7นะคะ เพื่อนๆเอาไว้ไปตัด3ตัวนะคะก็จะลดต้นทุนลงมานะคะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเพื่อความแจ้งเตือนนะคะ เดี๋ยวแอดจะลง2ตัวตรงๆให้นะคะงวดที่แล้วเข้า18 19เราได้2ชุดเราเน้นไปที่18นะคะ เดี๋ยว สายๆหรือตอนบ่ายแอดจะลงให้นะคะ2ตัวตรงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ